สวัสดีครับคนดูกลับมาแล้วในโคฟเกมผมมาเล่น Call of Duty อืมมาละ <laughs> มาแบบถ่ายคลิปแบบอ่ะวันนี้ก็มาลุ้นเล่นเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าจะเจอเออเอออืมฝั่งตรงข้ามอืม <laughs> อืมแปลกๆนี่สอนคนนี้อืมไม่สอนก็ก็สามารถเฮ้ยก็น่าจะเก่งอยู่ละ
Search and destroy.
เก่งโคตรเลยแหละ <laughs> กลับมาบัดวันนี้ทีไปวันนี้ก็วิ่งแล้วก็
Defend the objective. The enemy has the bomb.
ลานบอยลานอืมโผล่ไปสิโผล่สิโผล่มาสิคนต่อไปเข้าให้เลยโผล่มาด้วยเนี่ยต้องตายหนึ่งก็ตาย สอง
The bomb has been planted.
ต้องมาจุดบีโอ้แมนเก็บหนึ่งเหลือสี่เก็บสอง
Contact with enemy.
อืมกู้เก็บสามเมื่อกี้เก็บสามกู้ซับเล็ต
Bomb defused.
ฮ่าฮ่า
Nice work. Get ready for the next round.
ตาได้กันชนะเลยสารข้าวว่าต่อหรือเปล่าเนี่ยอืมสงสัย <laughs> สงสัยเหมือนกันเพราะผมเจอแบบนี้แบบแบบเราชนะรอบนึงปุ๊บฝัดข้ามชนะรัวๆหรือเราแพ้ไปเลย
Defend the objectives. We have the bomb.
<laughs> ไปลุยโอ้ไปยิงนี่ใครไปจุดบีจีเฮ้ยยังไม่เข้าจุดบีซ้ำนี่เข้าซ้ำปะไม่เข้าซ้ำเพราะนั้นไปจุด A อืม จุด A เปล่าเนี่ยทำเงียบกันไม่จุด B ปะลาเพื่อนตึง <laughs> เออเขาไม่เรียนลาครับเขาเลือดช่วยเพื่อน <laughs> การลากคิวเขาไม่ได้ลากคิวเขาเลือดช่วยเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนกับตายได้เห็นไหม
Contact with enemy.
โอ้โห
Bomb has been planted. Friendly Shock R C is ready.
เก็บหมดเยอะผม
Bomb defused.
สวย
Nice work. Get ready for the next round.
ผมเก็บไปสามเพื่อเก็บอีกหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเก็บอีกสองตัวสิเพราะมันมีห้าคน ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเก็บอีกตัวเมื่อกี้
Defend the objective.
<laughs> พอดีนับเด็ก
The enemy has the bomb.
มา สปีดรัน มาดูกันว่าพวกเขาไปตรงไหนกันผมก็ลืมไปผมมีอันนี้ดีกว่า เกือบละเกือบละเกือบละเมื่อกี้หันไปเห็นพอดีอู้รอด
Drop the bomb.
ด้านหน้ามี นี่ โอ้เพื่อนเติมสกินมาด้วย อยู่ไหนเอ่ยเอาอยู่นั่น ล้วนหนึ่ง
They have the bomb.
อยู่ไหน
Bomb spotted.
เอาพี่แกเข้าชาตรงนู้นเอา
Nice work. Ready for the next round.
จบไป จบเร็วจัง ผมมีเสียงรบกวนเข้ามาก็ขอไปด้วยครับ มา โดดดึงดึงดึงไป ลุย
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
รันบอยรัน <laughs> สู้คลิปแบบผมแบบจะจูคลิปเอ้แบบปกติบนแบบไม่ค่อยใส่คลิปเอ้พวก แบบชาวเก่าใช่ ผมก็ตอนผมถ่ายไว้นะผมก็ไม่ค่อยใส่อยู่แล้ว ผม <laughs> ก็แบบเลือกสุดไปเลย คนที่ไม่ค่อยอยากใส่อยู่แล้ว แล้วนามีตัวดูหน่อย
Enemy has dropped the bomb. They have the bomb. Bomb spotted.
ไม่ไม่เจอเลย
The enemy has the bomb.
เฮ้ยมันไปเก็บเอกันหมด
You were the last one.
เลยเฮ้ย
Complete the mission.
เฮ้ยเพื่อนตายหมดเอาเอาแล้ว เอาแล้วนี่ครับเหลือคนเดียว
The bomb has been planted.
เว้ย ว้ายจัดเลย
Lost that round, but it's not over yet.
กูหา มือไม่เจอไอ้สัสเอ้ย
Ready up.
แล้วกูฝันวุดเลย
Enemy has dropped the bomb.
อ้าฮ่า อ้าฮ่า โอ้จะตาไม่ให้ฝันข้ามด้วยใจเท่าไหร่โอ้ก็จะแตกฟรีไปเลย
Destroy the objective. Bomb acquired.
ตอนนี้ผมเป็นไหนผมไปได้หมด
You've entered the bomb site. The bomb has been planted.
โอ้ เห็นหน้าเห็นหน้าเมื่อกี้ใครอยู่นี่ เฝ้ากันเฝ้ากันเดี๋ยวมีคนแอบมากู้ ไม่ตอนกู
Down.
เพื่อนยิงไงของเพื่อน เฮ้ยเพื่อนฮัลโหล เพื่อนระเบิดเพื่อนระเบิดเฝ้าระเบิดเพื่อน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 อย่ามากู้ เอาไปกู้ด้วยเอา เอาไปกู้ อีกอืม
Last man standing. Finish it.
เย่
Nice work. Get ready for the next round.
นั้นเพื่อนเขากระตุกหรือบอทเล่นว่า <laughs> หรือผมเจอบอทไม่ใช่ดิเล่นเยอะกันนี่เจอบอทอยู่
Destroy the objective. We got the bomb.
ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นคนน่าเด็กกระตุกหรือโดสับกระตุกไปเนี่ย เด็กไปเนี่ย <laughs> มันเล่นอยู่เด็กเน็ตแม่งกระตุก <laughs> สปีดรัน
You've entered the bomb site.
สปีดรัน สปีดรันกันวันระเบิดโอ้
You've entered the bomb site.
เอาเพื่อนรัด
Bomb site.
<laughs> เพื่อนสวยโอเคโอเคก็ก็เอาไปเถอะ
The bomb has been planted.
อืม หาก่อนว่าโหนี่ไหม มีคนเดินมา
Contact with enemy.
อืม มีคนเดินมาอยู่บ้าง เอาหายเอาตาย อู้ Let's go <laughs> เย่ บี พี ตาครับลาไปมาต้องดู <laughs> ไปยศไปต่อ ไปหาห้องต่อครับปู้ ด่านเครื่องบินดีกว่าเพื่อบอก ผมคิดว่าผลน่าเล่นด่านเครื่องบินดีอยู่ น้ำมัน น้ำมันนะ ไม่ได้รับประกันว่าจะเล่นได้ โอ้โหฝั่งข้ามโคตรตึง ดูจากสาวคนนั้นแล้วน่าตึงน่าดู ไอ้ที่ผมพูดถึงคือสาวคนนั้นคือผมจะไม่ค่อยแบบซูมแบบว่าบอกเป็นคนไหน เพราะผมไม่ค่อยอยากตัดต่อแล้วบัว <laughs> จริงๆต่อได้ก็ ตัดต่อได้ครับก็ปัญหาคือผมขี้เกียจรอขี้เกียจรอก็ขี้เกียจหาหาว่าจะตัดส่วนไหน
Search and destroy. Defend the objective.
มันยุ่งยากเลยเนี่ย <laughs> เห็นผมตัดแบบนี่ไอ้คุณจะไปคลิปนั้นเนี่ยผมเล่นสไนด์แล้วผมเดินมาตรงนี้แล้วปาระเบิดอ่ะตุ๊บ นะว่าสไนเปอร์ ไม่รู้อยู่ไหนยิงมุยิงสุดเลย โอเค อืม เดี๋ยวไปนี่ มาไปจุดนั่นแน่เลยจุดบี เพราะมันหายไปสองคนอ่ะ
You were the last one. Complete the mission. They have the bomb.
เอาเหลือคนเดียวด้วย จากวันนี้สนุกละ อืม เหลือเหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะนะ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะนะตอนนี้ เอาในมือ <laughs> เอาแล้วคนดูเจเจ เอาแล้วถึงเวลาสุดแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว อื
Bomb spotted.
มลิงที่สวยวู้
Nice work. Get ready for the next round.
มา เหลือคนเดียวก็ไม่หวั่น <laughs> ย่อสูงไปเหลือคนเดียวย่อมันเหลือห้าคนไปที่ก็หวั่น
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
หวั่นอยู่นะ <laughs> สูงแบบเหลือสองคนผมก็ไม่ค่อยหวั่นเท่า เกิดมาก็ปาระเบิดมาเลย อู้
Sniper eliminated.
เอ๊ะก็ดูตัด หรือไม่ตัดดี
Standing.
อืมเอาแบบไม่ตัดได้
Finish it.
敵と接触。
เปลี่ยนใจ เมื่อกี้กูอยู่คลิปไปเอา
Lost that round, but it's not over yet.
น่า ตัดทีแรก
Ready up.
เดี๋ยวซ้ำมาเหอะ
Let's go, let's go!
ตาลุย อู้อู้อู้
Defend the objective.
คาตานา คาตานา ผมเล่นไม่โดนผมได้ตายนี่
Contact down.
โอ้ โอ้ โอ้เพื่อน เพื่อนยิงไม่โดน
Changing mag, cover me!
โอ้ เมน สวยละ <laughs> สวยละ เออคนเนินเป็นอะไรมัน อืม แล้วคนเนี้ย วางการระเบิดเรียบร้อย ตัดไว้กันเผื่ออ้อม
You are the last one.
คนนี้ก็ดัดอยู่ตรงนี้
Complete the mission.
เดินมาไปนั้น ตายเรียบร้อย เกม
Lost that round, but it's not over yet.
ปะ
Ready up.
นี่ผมเลยบอกตื่น <laughs> เจอคนตื่นแล้วเนี่ยเรา <laughs> เฮ้ยเพื่อน
Defend the objectives.
มีสกินปืนแล้ว
They have the bomb.
<laughs> สกินปืนลันลันลันเอ่มจำชื่อลันไม่ได้ ยิงแม่นจัด พี่แกยิงแม่นจัดอะ กูสไลด์ยิงไม่เป็นไอ้เจกูสไลด์ยิงเป็นอะอย่าผลักกูไม่ขยันทำพอมันเป็นนะ กระโดด
It's all up to you now. Finish the mission.
What the hell มันเกิดขึ้น มองไม่ทันเออทีนี้ยังไงยังไงยังไงดียังไงเพื่อนเอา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 เพื่อน
Lost that round, but it's not over yet.
<laughs> เพื่อนมองไม่เห็น
Ready up.
เฮ้สามตอน
Enemy
ชื่นใจเหลือเกินถึงแต้มทีนึง
dropped the bomb.
<laughs> หรือผมเปลี่ยนใจเป็นเล่นปืนนี้ดีวะเล่นปืนนี้ดีกว่าปะ
Destroy the objective. We got the bomb.
บ้านเรามันเล่นโอ้โอ้ผิดด้าน ก็ลุ้นแต่อันนี้สิระเบิดเหม็นอืมน่าช่วยเราได้เยอะ
Targets in sight!
โอ้โอ้
Need backup!
วิ่งหนีไม่ทันไอ้วิ
You were the last one.
นกูหามึงไม่เจอ
Complete the mission. Bomb has been planted.
เพื่อนระวังแอบกูเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเจอแล้วผมเห็นแล้วเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นสวยละยังไงยังไงยื้อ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 ไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เอาเออไม่ทันเออไม่ได้ครับ
Bomb defused.
ผมเคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
Lost that round, but it's not over yet.
แบบแม่นสุวีแล้วมันยัง
Ready up.
จะกู้ทันอีก
Let's go, let's go!
อืมตอนนั้นไม่ได้ถ่ายเสียดายมากเลยตอนนั้นอ่ะคือผลแม่นมันเหลือนะมันสิบวิมันแล้วมันเหลือ แบบ
Destroy the objective.
มันกู้เสร็จตอนศูนย์วิแบบศูนย์วิเลยอ่ะคือแบบเลขศูนย์หมดเลยมันมันกู้ตอนเลขศูนย์วะเนี่ยแต่แม่ไม่ระเบิดมาโมโคเซเลยตอนนั้นโอ้โหเพื่อนเพื่อนครับโคตรแม่น
Bomb acquired.
Need backup!
ยกนิ้วให้เดี๋ยวว้ากูตายแล้วกูตายแล้วตายเจ๊เก๋อ่ะ
Bomb dropped.
กูตายโง่จริงแล้วโง่โง่นี่โง่จริงๆโอ้สุดยอดเป็ดเป็ดลั่นหมดเลยลั่นไม่โดนนะเพื่อนนะวิธีปีนเดี๋ยวคนนึงก็มองไม่เห็นนูนนูนนูนตั้งข้างเพื่อนตั้งข้างเพื่อนดักข้างดักข้างดักข้างเพื่อนดักข้างดักข้างเพื่อนเพื่อนโอ้โหเข้าใจอยู่แล้วมันมองไม่ค่อยเห็น
グレネードを使う。
It's all up to you now.
โอ้
Finish the mission. Heads up, team.
เฮ้ยเดี๋ยวตอนแรก สามคนใช่มันเหลือแค่คนเดียว
Enemy U A V spotted.
เฮ้ย
Enemy U A V spotted.
<laughs> มันตึงเกินไว้ไอ้คนนั้นโอ้บีตึงจัดอ๋อก็ว่าอยู่ใช้เต็มใช้เป็นนี่วะอ่าตัดมามาต่อเลยเออเล่นลุยแล้วผมอือหือมีแต่ด่านที่ผมอ่ะไม่เอาด่านนี้ดิปะ เฮ้ยจุด A หรือจุด B A เออใช่ A ไอจุด A คนเกลียดที่สุดเลยมันแคบจัดแล้วมันชอบด่าตรงบันไดคนที่ฝันวานน่ะโคตรเกลียดเลย <laughs> กูจะต้องได้จุดตรงนี้แล้วใช่ไหม มันนิ่งแล้ววันนี้ดูสิเดี๋ยวเย้คนก่อนนั้นมันนิ่งกว่าผมอีก People of อืม น่าสนใจน่า
Search and destroy.
น่าสนใจเอาสไนมาดีกว่า มาดูกันผมจะตายเร็วขนาดไหนมันโดนฟันข้ามแบบ
Defend the objective.
headshot
They have the bomb.
double kill เนี่ย ไม่เอานะ headshot จะเกลียดคำนี้มัน แบบตัวเองโดน headshot อะ เพื่อน เพื่อนรัก คิว
Enemy has dropped the bomb.
รักตินตินมาก <laughs> เมื่อกี้เป็นเลนสนามเนี่ยเออ เอาเอาขึ้นบันไดสิเออ Oh no ไม่เพื่อนเพื่อนตาย เพื่อนก็ตุยไปแล้ว
The enemy has the bomb.
โอ้
Last one. Complete the mission.
กูเห็นมันอยู่นะกูยิงหลังไม่ทันว่ะ เออเหลือเดียว <laughs> กับปืนกลโอ้ฟัก <laughs> เอ้า กระเบิด เหลือสองก็เร็วยังไงครับพี่ เอาเอาวางวางเอ้า พี่พี่วิ่งช้าเลยก็นะพี่ <laughs> เดี๋ยวเออเขาแล้วก็พอเออเขาตัดสินใจแบบนั้นก็ให้เขาตัดสินใจไปโอ้โอ้โอ้มาคู่เลย What the hell
Lost that round, but it's not over yet.
เมื่อกี้เดินอยู่ นู่น
Ready up.
อะไรวะ อืมแปลกๆให้เรา <laughs> ก็น่าแปลกๆเท่าแนวอ่ะ อืมเอาปืนนี้ไปกันทำได้
Defend the objective.
เร็วๆก็เร็ว
They have the bomb.
ไม่รู้ได้ยิงทันปะ รอบนี้จะยิงทันไหม เวน สโมกปิดหมดเลยไอ้บัตรซอฟ โอ้กูกี่แคท เกลียดนะเกลียด เดี๋ยว
Bomb spotted.
เดี๋ยว
It's all up to you now. Finish the mission.
มึงกระโดดมาจากไหน ไอ้เหี้ยจูไม่งโผล่มาตรงกลางเป้านี่
The enemy has the bomb.
ก็ เออกูกูโยนเหรอกูไม่ได้โยนเนี่ยยูไม่ก็เสียเลยมุมไม่ไม่ เอา กูแย่ก่อนเขาวัน เอายิงไหนอ่ะยิงไหนครับอ๋อยิงไหนยิงกับระเบิดกูเดาฉลาดนี้ โอ้ โอ้มันเล่นเหรอ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
มามากูคิดแล้วกูไปเล่นสไนด์เวนเล่นสไลด์ทีไรมันตุยต่อเลยกูยกเว้นแค่รอบรอบนั้นรอบสองรอบ
Defend the objective.
แรกมัน
They have the bomb.
ไม่ลุย เล่นสไนด์พอได้อยู่อันนี้เล่นไม่ได้เลยตายตายตายยับตายยับเลยตายแบบเละเลยเละแบบสภาพดูไม่ออกเลยอืมปักไว้ตรงนี้กูปีบตรงนี้แม่ง
Enemy has dropped the bomb.
Attacking from here.
นั่นค่ะอืมกูอยู่มุมสูงกูยิงโดวะ แม่งเดี๋ยวคนเดียวเก็บหมดไม่เอาแน่สักร้อนจริงด้วยด้วยไม่แปลกบัมบ๊อบตัวไหนมาเนี่ยหรือแอบมันเป็น sniper เป็น sniper กูไปยุ่งด้วยเด้อแม่งโหด
The enemy has the bomb. Bomb spotted.
เอา
Nice work. Get ready for the next round.
ตาย หนึ่งต่อสามโอ้อืมนี่กูเล่นปืนคนนี้ดีวะเล่นปืนคนนี้ก็อืมเล็มไอ้มันไม่ค่อยนิ่งอันนี้นิ่ง
Defend the objective. They have the bomb.
นิ่งมันนิดนึงแล้วก็ reload เร็วด้วยเคลื่อนที่เร็วก็เร็วเพราะกูแบนมาวันเนี้ยไม่เห็นมันเร็วได้ไงดูมึงขับเฮ้ยโอ้
Enemy has dropped the bomb.
อื มเนี่ยมันรัวไหมเนี่ยบุบสอบที่หายนี่ปืนโคตร love I love you เอาใครยิงไล่กูนี่นี่
Nice work. Get ready for the next round.
แต่มันตามหลังกูหายไปยิงแม่งโอ้โอ้ยยี่สิบนาทีแล้วโอ้เร็วจังเร็วไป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 เนี่ยแค่สามตายหรือสี่ตายไม่รู้
Destroy the objective. We got the bomb.
จำไม่ได้เพิ่งเร็วไปเลยวะ What the hell โอ้โอ้พี่ยิงดูจังพี่พี่ยิงดูจัดพี่ยิงดูแกว่าพี่ยิงดูแกว่า
Lost the bomb.
กูมัวแต่ดูแล้วน่ะ มัน
The enemy has last man standing.
มันอยู่ข้างหลังกู ไอ้บัตรซบ
Finish it.
โอ้โหโอ้โหสังไงโอ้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 พี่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 เจ๊จะสอนจัด
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
กูไม่ได้เอาซอมมาดิอืมน่าเอาซอมมาลูกนี่
Destroy the objective.
ในวีนี่มาแล้ว
Bomb acquired.
กูตอนจับปืนนี่พอมันเข็มวิ่งเร็ว ขึ้นวิ่งเร็วขึ้นหรือฮิวเร็วขึ้นไม่รู้อะ
Era mulai pindah car.
Sniper eliminated.
ผมใช่มันสับผมมันวิ่งเร็วขึ้นเพราะกว่าอ่านคลิปไม่ออกเนี่ย กูได้คลิปไปนะนี่เนี่ยแม่งดัดตรงบันไดปิด
Target down!
โอ้
Enemy contact!
เพื่อนยิงไม่โดน เอ อสวย
Target down.
Bomb dropped.
Changing mag, cover me.
สวยวิสวย โอ้การระเบิดเออเพื่อนตูม ตยิงกลางอากาศเดี๋ยว
Enemy down.
Nice work. Get ready for the next round.
เพื่อนปืนกัดยิงกลางอากาศเลย
Let's go, let's go!
<laughs> เนี่ยปืนเนี่ยเป็นปืนที่เล่นเร็วที่สุดที่ผมเคยทำมาฮะ
Destroy the objective. We got the bomb.
แต่ปืนเนี่ย <laughs> แค่แต่งนิดเดียวเอง
Kalau boleh hindari.
เพราะที่เหลือสกินปืนมันก็แต่งมาให้อยู่ โอ้ ว้า ไปคุยกับลามกันยี่กู ก็โดนไหนวะเมื่อกี้ <laughs> กูไม่เข้าใจ
Sniper eliminated!
Nice work. Get ready for the next round.
อืมอย่าตายใจเพ้น <laughs> มือโยกับแพ้อยู่ไง
Let's go, let's go!
อย่าตายใจอย่าตายใจตายใจเท่ากับแพ้แค่นั้นแหละ มันต้องพูดมาก
Destroy the objective. Bomb acquired.
อืม
Target down.
อืม
Eliminated!
กูตอนไหน <laughs> ตัวเคปกูแม่นไหมแต่แม่นแม่นกว่ากูอีก
Target down. Target's in sight.
กดไหน อ๋อ โอ้แอบมันนั่นแค่เหมือนเหมือนจะยิงไม่โดนเลยพี่ บูม ไปก็จบไปแค่นี้ครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยครับ ก็ รอรับชมคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย